สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โหลำไย ลำไยที่หน้าบ้านพ่อนิ่มนะคะ ดกมาก นะคะ นี่คือลำไยที่หน้าบ้านพ่อนิ่มนะคะ ไม่รู้กินได้หรือยัง บ้านพักพ่อนิ่มนะคะ แล้วก็พ่อนิ่มได้เอาไผ่มาให้นะคะ วันนี้จะเอาไปที่บ่อนะคะ แต่พ่อนิ่มไม่อยู่เนาะ นะคะพ่อนิ่มไม่อยู่นะคะพ่อนิ่มกับแม่ออฟไม่อยู่นะคะ พี่หนึ่งก็จะได้เอา ไผ่ไปให้ก็ขอบคุณ แทนพี่ยูโรนะคะ นะคะเราจะไปบ้านสวนที่ธิดาเศรษฐีนะคะเนาะ นะคะ เอามาให้นะคะ สิบต้นนะคะ นะเดี๋ยวพี่หนึ่งจะเอาไปที่ทุ่งนาวันนี้นะคะ จะเอาไปทุ่งนาแล้วก็ นะคะเราก็จะ เอาไปปลูกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำนี่แล้วนะคะ ขอบคุณแม่ออฟมากๆนะคะ นี่คือบ้านแม่ออฟเนาะนะคะ เราก็ อ่านะคะ แม่ออฟไม่อยู่แล้วนะคะ มาไม่ทันมาเมื่อวานนี้แม่ออฟก็งานเยอะนะคะ พี่หนึ่งก็ งานเยอะนะคะ นี่ต้นลำไย <laughs> ต้นลำไยหน้าบ้านแม่ออฟนะคะ บ้านพักแม่ออฟนะ ลูกโคตรดกเลยนะคะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยนะคะ ดูเจ้าของเนาะนะคะ เจ้าของเขาก็ปลูกไว้นะคะ ลูกดกมากๆนะคะลำไยที่นี่ นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปที่ เราจะเอาต้นไผ่ออกไปที่สวนนะคะ เราจะเอาต้นไผ่ออกไปที่สวนนะคะ นะ อันนี้คืออ่าไผ่ที่แม่ออฟเอามาให้นะคะ ขอบคุณแม่นกน้อยนะคะ ที่พิษณุโลกนะคะ นะ นะคะ ดกมากลำไย ลำไยต้นนี้ดกมาก นะลำไยต้นนี้ดกมากค่ะ กิ่งจะหักเลยนะ กิ่งจะหักเลยนะคะลำไยต้นนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้โห นะลูก ลูก อันนี้ยังไม่โตนะ ยังไม่โตนะคะ ยังไม่แก่นะคะ ดูดูลูกลำไย พวงลำไยนะคะ ต้นเดียวเอง นะ ต้นเดียวเองนะคะ กิ่งจะหัก นะ กิ่งจะหัก โอ้โหนะคะ ไม่คิดว่าลำไยจะเยอะขนาดนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงก็จะออกไปที่ทุ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ มาเอาหนอมมาเอาต้นไม้ไผ่ เอาต้นไม้ไผ่นะคะหน้าบ้านแม่ออฟเนาะ ก็ขอบคุณแม่ออฟนะคะ ขอบคุณแม่ออฟกับพ่อเปานะคะ ขอบคุณแม่ออฟกับพ่อเปานะคะ ที่ ที่ ที่เอา ไผ่ หวาน มาให้นะคะ ไม่เห็นเจ้าของนะคะ เจ้าของกับ กกอกไปแล้วนะคะ พี่หนึ่งก็นะคะ เมื่อวานงานยุ่งแล้วก็ไม่ได้เจอกันนะคะ เมื่อวานพี่หนึ่งก็ขึ้นเสาอ่าเสาเอกบ้านพี่ ยูโรนะคะนะที่บ้านสวนนะคะนะ ขึ้นบ้านให้กับ อ่าขึ้นบ้านให้กับไอ้ คนสวนของพี่ยูโรนะคะแล้วก็ อ่านะคะได้ ไม่ได้เจอกันนะคะไม่ได้เจอกันเนาะนะคะเดี๋ยวก็อีกหลายวันคงจะได้เจอกันนะคะก็เดี๋ยวจะเอาต้นไผ่ไปก่อนนะคะจะเอาต้นไผ่ไปที่ทุ่งนาก่อนเนาะนะคะวันนี้ก็ เราก็ดีใจนะคะที่มีคนเอาต้นไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่กินได้นะคะไม้ไผ่กินได้นะคะมาให้เรา นะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ตามวัตถุประสงค์นะคะฝากขอบคุณแม่ แม่ แม่นกนะคะแม่นกที่พิษณุโลกนะคะที่แบ่งต้นไผ่มาให้นะคะแบ่งต้นไผ่มาให้มาปลูกที่ อ่าบ้านสวนธิดาเศรษฐีของเรานะคะ อิจฉา อิจฉา นะอิจฉาจังเลย นะอิจฉานะคะ นี่นะคะ นะคะ อ่าต้น ลำไย ดกเต็มต้นเลย เราขนต้นไผ่แล้วนะคะ ขนต้นไผ่ขึ้นไปแล้วนะคะนี่นะคะ เราจะเอาต้นไผ่ไปที่ทุ่งนาแล้วนะคะขอบคุณ ขอบคุณแม่ออฟมากนะคะนอนไปเลย อืมนอนไปเลย นะนี่นะคะ เราใช้รถให้คุ้มค่ามากเลย นะ ใช้รถคุ้มค่ามากนะคะ ข้างหลังก็โน้ตบุ๊กไม่ได้เอาลง อ่าโน้ตบุ๊กเราก็ไม่ได้เอาลงนะคะเราใส่ ขนต้นไผ่แล้วนะคะขอบคุณแม่ออฟมากๆนะคะที่เอา อ่าไผ่ ไผ่กินดิบมาให้เรานะคะไผ่กินดิบมาให้เรา นี่นะคะเราใส่ท้ายรถไปนะคะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ กลับเมื่อวานนี้แกไลน์มาบอก กี่ต้นเนาะทั้งหมด สิบ เสี่ยบอยโทรมาละ โทรมาแล้วพ่อใหญ่นี่อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า เฝ้าโทรหาเฮาได้เนี่ย นะอ่านะคะ นะก็นี่นะคะไผ่เต็มต้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราก็ใช้รถจนคุ้มนะคะใช้รถจนคุ้ม <laughs> ใช้รถจนคุ้มเลยเอารถเก๋งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน เอารถเก๋งนะคะทุกทุก อ่าทุกต้นไผ่นะคะนี่นะคะ นี่เราก็จะเดินทางนะคะ เข้านานะคะ นะคะ นี่ก็เส้นทางที่เราจะไปที่มาแล้ว อ่ะมาแล้วนะคะนี่ ขนลงท้ายรถแล้ว นะคะ ก็ เอามาไว้ที่ทุ่งนานะคะ เราจะเอาไว้มุมมุมนี้ก่อนนะคะ มุมนี้ก่อนเนาะนะคะ ก็ รอจน โคกหนองนานะคะ คลองเราเสร็จเราจะถึงมาเอาตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ขนลงจากท้ายรถเรียบร้อยแล้ว อ่านะคะ เราก็จะขนเก็บ ไว้ มุมนี้ก่อนนะคะ ไว้มุมนี้ก่อน ไผ่มันต่างกันหรือเปล่าวะกับที่เราซื้อมานะคะ คลิปนี้อย่าลืมนะคะ